แปดนโมนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาอัดคลิป map Doors กันนะครับอ่า
อย่าจงกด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 กด subscribe
ก็เราอยู่ในอ่าเรามีสมาชิกสองคนก็คือใครครับ
ผมเด็กชายสุวพัฒน์บัวเถื่อน
สวัสดี
โอเคครับต้นน้ำเองครับ
ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำ
แล้วคนนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมปอนเกียรติหน้าศิษย์สับจิตนะครับผม
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยเว้ย
มึงมึงแนะนำเป็นอะไรเลยแนะนำเหมือนเหมือนมึงไปแข่งเลย
เออ โอเคครับ โอเคครับไปสามคนเลยเหรอ
ห้องสามคนดิ
สามคนเหรอวะ
ห้องสามห้องสาม
เฮ้ยก็สามคนดิ
อ๋อนี่นี่นี่ ไปไปไป โอเคก็ใครไม่ได้กด
เฮ้ยเฮีย
ไปด่วนในลิฟต์
ครับก็ฝากกดไล
ใจร้ายว่ะไอ้สัส
ด่วนในลิฟต์ในลิฟต์ด่วนในลิฟต์
ค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แบบนี้นะครับผม อ่ะ
เดี๋ยวกูตดในลิฟต์นะ
ฮะ
เดี๋ยวกูกูตดในลิฟต์
เฮ้ย มาเราก็จะมาอ่ะเราจะให้ทุกคนทายนะครับว่าถึงประตูที่เท่าไหร่
ไอเอโมแม่ง
ก็ใครทายถูกนะครับ ไม่มีอะไรให้
มึงเอาอีกแล้ว
ได้ไหม
<laughs> อันนี้ take สองนะครับ นี่ take สองนะครับ มา
Let's go man
พี่มึงไม่ต้องบอกก็ได้อายเขา
ไอ้เข้า
เออมึงไม่ต้องบอกอะไรไอ้เหี้ย ตาแรกแม่งตายอย่างไว
พี่ซื้อพี่ซื้อพี่ล็อกมานะ
เฮ้ย
ไอโมไอโม
บ้านมีตังครับน้องนี่นี่
เฮ้ยมันยังไม่เลิก
มา
นี่บ้าน
ขายแหลกอีกเหรอ มันยังไม่เลิกขายแหลกอีกเหรอ
ไม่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 มึงดูมาไง
มา
โอเค ไหนน้องนี่เห็นไหมน้อง
อยู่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 ไปเช็คกล้องนิดหน่อย
เฮ้ยตากล้องแหลกตากล้องแหลกเลยตากล้องแหลก
เออเออเออ
ตากล้องแหลก
โอ้ย
ข้าง
ตากล้องแหลก
ตะกองแหลกตะกองแหลกโอ้ยโอ้ยรับไม่ได้
ข้างเออเออ
ไอไอโมใจร้ายว่ะมึงมึงไม่เปิดอันนี้ว่า Discord อะไรกูอยากดูด้วย
เอา
เดี๋ยวกูเปิด Discord ปะล่ะเดี๋ยวกูเปิด
มันมืด
Discord ปะล่ะ
มีตัวอะไรเกาะ
ผมมี
เดี๋ยวไอ้
กูวะ
ดิสอยู่อะ พี่ยาวไหมล่ะ
เฮ้ยศูนย์หกมา
อืม ฮันแน่
โอเค อันนี้เจ็ดใช่ไหม ต่อไปก็ต้องเป็นแปด
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยต้นน้ำนำว่ะรอบนี้
แล้วมันมีใครนับด้วยเหรอ
ตอนนั้น
เก้า
จำนวนสี่
รอไอ้ายด้วยเฮ้ยรอกูด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิจก็ส่งมาอยู่ดีไม่เป็นไรหรอก
เออเออข้าง เออ
สิบสองมาช่วยกันหากุญแจหากุญแจ
ด้วย สาม ต่อไปสิบสามเนาะ
อืม กุญแจ
หากุญแจ
ไม่หา
กุญแจประตูที่สิบสาม
เดี๋ยวกูดู เดี๋ยวกูดูตามโต๊ะก่อน
<laughs> ดูตามโต๊ะ
เดี๋ยว
โอ้ยตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะ
เข้าไปแอบเตียงเป็นอะไรวะมึงเต้นลิ้นชักออกจากเตียง
อ๋อนี่ไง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 กูเจอกูเจอกุญแจแล้วกูกูเจอกุญแจแล้ว
หมูเปล่าหมูเปล่า
โอเค ประตูที่สิบสามประตูที่สิบสามสิบสาม บอกว่าสิบสาม
ใส่ทองขับแว้นปักแดงดึงสกอย
สาม
เปิดเลย
เหี้ยอะ
เปิดดิกูไม่มีกุญแจ
เปิดสิ เออ
ไปเลย
กลัวกลัวโดนหลอกแน่ๆโอ้
ก็ไม่มีแล้วกูแค่เข้าเฉยๆไม่มีแล้ว
ไป อ่ะกูกูถวายเลยก็ได้นะถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยกูกูกู
กูเข้าเฉยๆไม่มีแล้ว
เฮ้ยต้นน้ำมึงไอ้นี่คนแรกหน่อยดิ อ่ะ
อ่ากูอ่ากูโดนแดก
อ้าวชิบ กูเห็นไฟกระพริบตั้งแต่แรกแล้ว
มึงกลับมึงกลับมึงกลับไปห้องนั้นก่อนดิมันมันมีของกูตกไว้อยู่อ่ะ มันมีไฟฉายแล้วก็
กูไม่กลับกูไม่กลับกูกลัว
ล็อก
เฮ้ยทำไมเหลือกูคนเดียวอ่ะ
กูโดนแดกไปแล้ว
กูโดนไม่
เอาอีก
เอ้าอะไรอ่ะ
กูกลัว
เอ้ยกลัวอะไรอ่ะ
take สาม take สามมึง take สามเลยอ่ะ
ไอ้หล่ะ
ไปไปไปได้เอาอีกสักรอบอีกสักรอบ อะไรอ่ะ
กูยิ้มหายเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ย
เอ้าเหรอโซโล่ไง
บอกเลยนะถ้าเล่น Mimic กูกูออกเกมตั้งแต่แรกไอ้ โลโลไอ้
เนี่ย
กูก็บอกอยู่ว่าไฟกระพริบไปแหละมึงก็ไม่แอบกันเลยเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วฉายาเปลี่ยนตรงไหนวะ
ชายาเหรอคุณกดตุ้ถ้วย
ต้องต้องถ้วยต้องถ้วยต้องถ้วย
ถ้วยอ๋อนี่ เฮ้ยกูมีอยู่ อันนี้
เฮ้ย
นี่เหรอ ใช้ใช้ไงอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มึงกด มึงกดไอ้ฉายาตรงนั้นแล้วกูก็กด display on
Character
เออเออ
ฮะเออปล่อยแม่งไปไปเถอะ
on character นั่งไหน แล้วน้องไหนครับ
เงี้ยน เอาตัวน้ำมาดิ
เอามึงไม่ถ่าย take สามเหรอ take สาม take สาม
เอาเทคสามอะไรเอามันสี่นาทีเองไปเอาต่อไปต่อดิ
เอาโอเคงั้นตัดตอนช่วงต้นแรกออกนะ
ไปต่ออีก มามามาไปไปไป
คลิปเลยตัดตัดท่อนแรกออกเลยนะตัดท่อนแรกออกเลยกูออกเกมเลยไอ้เหี้ย
โอเคครับไปอีกสักหนึ่งรอบ
คนดูแต่ละคนในสัตว์มึงไม่เห็นไฟกระพริบกันจริงๆเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไง
ไม่เห็นเอาดีไม่เห็น
กูไม่เห็นกูไม่เห็นจริง คนเหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
เอาได้เดี๋ยวครั้งครั้งแรกกูเห็นไฟกระพริบกูบอก
โอเค
กูเสียตังค์แล้ว
มืดว่ะ
กู กูเสียตังค์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อตกใจกูเห็นในเซิร์ฟมีกูคนเดียว
ฮะ
เออเมื่อกี้ในลิฟต์เห็นเห็นผมคนเดียว
เฮ้ย you are my sunshine
You are my special นะ
เออเนี่ยคล้ายๆกันเลย
ไปไปเราจะไปถึงประตูที่ไหนเมื่อกี้ไปถึงประตูที่อะไหรนะต้นน้ำจำได้ปะ
สิบหกสิบหกกูออกเลย
เฮ้ยอย่างน้อยก็ดีกว่าตอนกูโซโล่ไอ้บัมอะไปถึงประตูที่สิบสาม
โอ้โหโอ้
แม่โทรมาไม่รับ ไงไม่ทำไม
ก็อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับลืมบอกต้นคลิปไม่มีอะไรหรอก
ฮะ หรอเมื่อกี้ไม่ทำไมแป๊บนึง
มีคนเอมีคนเอ เออต้นน้ำไปเดี๋ยวกลิชมันก็ตกมาเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก็ช่วยพามันกลับมาเองไม่เป็นไร เอ้ยทำไมมันดูเงียบกันจังวะ
ไม่เงียบวะ
เดี๋ยวโบแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่งแม่งโทรมาแป๊บนึง
ไปเถอะ เอ้า
อ้าวชิบ
<laughs>
อ้าว take สี่
มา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  อืมแล้วพี่แม่กิดตบมาเหรอ
กูหากุญแจกับนโมสองคนนี่อ่ะ
อ่ะกูไม่หา
โอ้ยขวยอ้าวเอากีดพามาแล้วอ้าว
พี่พี่ก็เดินมาพี่ก็เดินมาไม่มีอะไร
เออ
อืมอืม
เฮ้ยช่วยกูหาหน่อยดิเอ้ย
อ่ากูช่วยก็ได้ อืมเอ้ยในนี้อาจจะมีก็ได้
เออเขาไปฮะ
ในตู้อาจจะมีก็ได้
มันอยู่ไหนวะ
มึงนี่มันตาปลาจริงๆ กูก็ตาปลา
ทำไมฮะ
ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีประตู
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีประตูเข้าไปเลยเหรอ
กูต้องรอแสงสีฟ้า รอแสงสีฟ้าแห่งคุณธรรม
แสงสีฟ้า เฮ้ยไม่มีจริงดิ
อ๋อ มันไม่ต้องเปิดกุญแจ
<laughs> กูไปอ่ะ เฮ้ยมีประตูเดียว
มันช่วยมันช่วยประตู
<laughs> อืม เอ้ยกูกลัวเนี่ยไม่มีพี่หำเนี่ย
เออไอ้เหี้ยไม่มีพี่หาแล้วคนเงียบเลยว่ะไอ้ห่าโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
เอ้ยกลัวว่ะ โอเค
เฮ้ยมันเงียบจังวะน่ากลัวด้วย
เอ้ยเอ้ย
เงียบเลยเนี่ย ไม่เงียบแบบนี้เงียบๆโคตรน่ากลัวเลย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ตกใจไม่มีอะไรไปดึงไปดึงคันโยกดิ
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย อะไรวะเอ้ยต้นน้ำไปเปิดไอ้นี่ดิเออ
เออกูรู้มึงก็มากับกูเลยดิกูกลัว
เอากูไปก็ได้อะมาแล้ว
เอา จริงมันโคตรน่ากลัวเลยอะ
มันคงไม่มีตัวอะไรหรอกนอกจากสกีกอะ
เจอแล้วเจอคันยองแล้ว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปไปไป
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เมื่อกี้กูว่าพี่ผาเขาไม่ได้เดินมาว่ะเขาว้ามาอ่ะโดนจิตตบเลย
อ่าเรามาดูกัน ถ้าพี่ถ้าพี่หำเขาตายก็นั่นแหละ เงียบๆว่ะกูไม่
เฮ้ยมันเงียบมากมันเงียบมากกูออกเกมดีไหมเนี่ย
เหี้ยกลัวว่ะ
ศูนย์สิบสี่
เหี้ย ตอนนี้เราถึงประตูที่สิบห้าแล้ว
ฮะ
อะไร ไม่ <laughs> อะไร เฮ้ย
รอดใช่ไหม
รอดรอดรอด
โอเค อย่างน้อยก็มีเพื่อน
อ่าไม่มีไฟว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณก็เดินไปอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รัดหรอก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหรอกซี
เฮ้ยรอกูด้วยไม่รอกูด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิจก็ส่งมึงมาอยู่ดีไม่ต้องห่วงเพื่อน
เพื่อนรักรอกูด้วยไม่ เพื่อน รอกูด้วย ไอ้เชี่ยมามามา ไอ้ตกใจหมดมึงไม่บอกสักคำเลยว่ารัฐจะมา
นี่ไงส่งซิกไปแล้วไงฮาไงเขาว่าฮาไง
อืมฮะกูหันหลังเลย ต่อไปประตูที่เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ลำแสงพิฆาตดวงตา เฮ้ย
ตาย
เยี่ยมึงไม่บอกคุณละคำเลยเกือบตายเนี่ย
เฮ้ยกูกูกูเพิ่งเห็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีทั้งไอ้เหี้ยมีทั้งบูนมีทั้งซีกไอ้เหี้ย อะไรอ่ะมีทั้งอายมีทั้งซีกเลยอ่ะ
มี มีทั้งอายมีทั้งซีก มีทั้งรัดดิรัด
ไอ้เหี้ยให้กูมองตู้ยังไง
เอออะไรอ่ะโอเคมาก
ให้กูมองตู้ยังไง
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยให้กูมองตู้ยังไง
โอเคนะครับเราก็ถึงประตูที่ยี่สิบสามนะครับผมในวันนี้ก็ใครทายถูกมากครับก็ถ้าสมมุติคุณทายถูกคุณเก่งมากครับ
ครับ คุณเก่งมากไม่มีรางวัลให้
อ่าสมมุติคุณทายถูกครับคุณเก่งมากครับอ่ะ ก็เรามาปิดคลิปกันดีกว่าก็สิบนาทีละอ่ะก็คนดูเขาก็คงแบบเออเขาอยากดูพวกกูไปไกลกว่านี้เดี๋ยวก็ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ พี่ยามเขาไปไหนอ่ะต้นน้ำ
แม่เขาเรียกอ่ะ
<laughs> โอเคก็มายืนยืนรอบๆพี่ยาม อ่า ก็
อยู่อ่ะเฮ้ยให้ให้พี่หำให้พี่หำทายเราไปถึงเราไปถึงประตูไหนกันนะ
อ่า เออ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นี้ครับผมก็ใครอยากให้มี
อ่ะ อ่ะมึง อ่ะมึงปิดคลิปเลยเหรอ
อี พี ที่สองก็เอ้ย อี พี ที่สามสิก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าอยากให้มีอีกแต่ก็พวกผมคงทำแหละเพราะว่า อี พี นี้มีคนออก